สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 ครับ เป็นเรื่องราวควันหลงหลังเกมที่สโมสรลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคู่ปรับร่วมเมืองเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์และเกมนี้เราก็ชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์2-1 ลิเวอร์พูลเฉือนเอเวอร์ตัน 2-1 ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เก็บ 3 แต้มอันล้ำค่า แต่ต้องออกแรงไม่น้อย หลังทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเล่นได้อย่างดุดันในครึ่งเวลาหลังที่สนามแอนฟิลด์อเล็กซานเดอร์ อิซักและฟลอเรนเวียตถูกพักในเกมนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยค่าตัว 116 ล้านปอนด์ฟลอเรนเวียตต้องเริ่มเกมนี้บนม้านั่งสำรอง โดยมีอเล็กซานเดอร์ อิซักร่วมอยู่ในกลุ่มตัวสำรองด้วยอาร์เนอร์ สล็อตปรับทัพ 4 ตำแหน่งจากเกมชนะแอตเลติโกมาดริด 3-2 อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้กลับมาประจำตำแหน่งแดนกลางคู่ใจในยุคแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนคอนเนอร์แบรดลีย์ มิลอส เคอร์เคส และฮูโก้ เอกิติเก้ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริง ขณะที่เยเรมี่ ฟิมปง แอนดี้ โรเบอร์สัน ฟลอเรนเวียตและอิซักหลุดไปเป็นตัวสำรอง ไรอัน กราเฟนเบิร์กส่องประกายในครึ่งเวลาแรก แม้จะ rotation แต่ลิเวอร์พูลยังครองเกมเหนือกว่า เช่นเดียวกับที่ทำได้อย่างต่อเนื่องในเกมกับแอตเลติโกมาดริดเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลบุกกดดันเอเวอร์ตันตั้งแต่นาทีแรก ความพยายามอย่างต่อเนื่องแปรเปลี่ยนเป็นประตูสุดสวยงามจากไรอัน กราเฟนเบิร์กที่วอลเล่ด้วยเท้าขวา หลังจากได้การจ่ายบอลสุดสวยของโมซาลาห์เกือบทำประตูที่ 2 ได้อีกครั้งในรอบ 4 วัน แต่ลูกปั่นโค้งด้วยเท้าซ้ายเฉียดคานออกไปนิดเดียว ส่วนโคดี้กักโปที่เจองานหนักกับเจคโอไบอันพลาดโอกาสทองเมื่อได้โอกาสวอลเล่แต่บอลโดนไม่เต็มเท้า ไม่นานฮูโก้ เอกิติเก้ก็มาบวกสกอร์ที่ 2 เพิ่มให้กับทีมได้ หลังวิ่งทะลุแนวรับของทีมเอเวอร์ตันจากการจ่ายบอลทะลุช่องของไรอัน กราเฟนเบิร์กก่อนที่ฮูโก้ เอกิติเก้จะยิงบอลลอดขาของจอร์แดน พิกฟอร์ดเข้าไป ส่งผลให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเอเวอร์ตัน 2-0 ท้ายครึ่งแรกเอเวอร์ตันเริ่มตั้งเกมได้แต่สกอร์ยังคงเหมือนเดิม ดาเรน อิงแลนด์เป่าจบเกมในครึ่งเวลาแรก ครึ่งแรกลิเวอร์พูลออกนำเอเวอร์ตันทีมเยือน 2-0 เข้าสู่ครึ่งเวลาหลังเอเวอร์ตันฮึดสู้หงแดงลิเวอร์พูลต้องอดทน ครึ่งหลังเปิดฉากด้วยการจ่ายบอลที่ผิดพลาดบริเวณแดนกลางสนามของทั้งสองทีมทำให้ทั้งสองทีมมีโอกาสลุ้นจังหวะการทำประตูที่ไม่ชัดเจนมากนัก แต่ลิเวอร์พูลมาเสียประตูจากการเข้าทำสุดสวยของทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเริ่มต้นจากแจ็คกิลลิตเปิดบอลโค้งมาให้อิลิแมน เอดีไอมงชงเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษ และเป็นอิดิซ่ากานาเกที่ซัดด้วยเท้าขวาเต็มข้อบอลพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างอลิสงเบเกอร์เข้าไปอาร์เนอ สล็อตรีบปรับทัพทันทีโดยการส่งฟลอเรนเวียตและเคอร์ติสโจนลงสนามมาแทนโคดี้กักโปและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่วันนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีนัก หลังจากนั้นลิเวอร์พูลค่อยๆกลับมาคุมเกมได้ ความกังวลเริ่มปกคลุมไปทั่วสนามแอนฟิลด์เมื่อเอเวอร์ตันพยายามตีเสมอในช่วงท้ายเกม แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็ช่วยกันเล่นเกมรับได้ดี จนสามารถคว้าชัยชนะเหนือเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 รักษาสถิติชนะ 100% เต็มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025 ถึง 2026 สำหรับนัดถัดไปที่ลิเวอร์พูลจะต้องพบกับเซาท์แฮมป์ตันในศึกคาราบาวคัพในวันอังคารที่ 23 กันยายน เวลาตี 2ตรงของบ้านเรา จากนั้นผมจะพาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ มาดู 5 ประเด็นสำคัญที่ลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยสกอร์ 2-1 ว่ามีประเด็นไหนบ้างที่น่าสนใจ ประเด็นที่ 1 ฮูโก้ อิเกติเก้และอเล็กซานเดอร์ อิซัก การแข่งขันที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับทั้งคู่ ในนิทานพื้นบ้านยุคกลาง มักว่ากันว่าทหารผู้เก่งกาจ2คนจะไม่อาจอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข จนกว่าจะได้ลงสู้ศึกกันจริงๆ ฟุตบอลอาจไม่ถึงขั้นเดิมพันด้วยชีวิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างฮูโก้ อิกิติเก้และอเล็กซานเดอร์ อิซักนั้นชวนตื่นเต้นไม่แพ้กัน การเสริมทัพ 2 ดาวยิงพรสวรรค์สูง ในตลาดซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถือเป็นผลงานชั้นครูของทีมซื้อขายลิเวอร์พูลทั้งคู่คือกองหน้าชั้นยอด เป็น finisher สุดโหด และกำลังแย่งชิงกันเป็นกองหน้าตัวเป้าเคียงข้างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฮูโก้ อิกิติเก้ปิดเกมแรกในเกมดาร์บี้แมตช์ของเขา โดยการเป็นผู้ชนะ ขณะที่อเล็กซานเดอร์ อิซักยังอยู่ในช่วงการปรับตัว แต่ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ การแข่งขันภายในเช่นนี้ทำให้นักเตะเฉียบคมขึ้น และผู้เล่นแบบนี้แหละที่จะพาทีมคว้าทุกแชมป์ประเด็นที่ 2 แดนกลางของลิเวอร์พูลยังไม่เข้าล็อกเต็มที่ หลังจากที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำเอเวอร์ตัน 2-0 แล้ว แฟนบอลหลายคนคงคิดว่าทีมจะหลุดหรือเปล่า แม้บางช่วงเหมือนจะจริง แต่ 11 นักเตะในชุดสีแดงก็ยืนหยัดกันจนจบเกมลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะ 5 นัดติดต่อกันคว้า 15 คะแนนเต็ม แต่ฟอร์มโดยรวมยังไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร ในครึ่งเวลาแรกไลอัน แกฟเฟนเบิร์กโดดเด่นกว่าใคร ยิง 1 จ่าย 1 ขับเคลื่อนแดนกลางให้ทีมลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกได้สถานทรวง โดยที่ข้างๆมีโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำงานสอดประสานกัน แต่เมื่อเอเวอร์ตันฉีกเกมรุกออกทางด้านข้าง กลางสนามของลิเวอร์พูลก็เสียสมดุลทันที ยังเป็นแค่ช่วงต้นซีซั่นฟอร์มสูงสุดของทีมยังไม่กลับมา แต่เมื่อแดนกลางกลับมาเล่นแบบไหลลื่น หงแดงลิเวอร์พูลจะกลับสู่โหมดชนะใครก็ได้อีกครั้ง ประเด็นที่ 3 อาร์เนอร์สล็อตคนใหม่ ปรับเกมยังมีชั้นเชิง นี่คือหลักฐานอีกนัดว่าอาร์เนอร์สล็อตพร้อมใช้ทุกหมากที่มี ไม่ได้เปลี่ยนตัวแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนเดิม ตัวอย่างคือการสลับอัลฟอเรนเวียตกับกักโป หรือดันเคอร์ติสโจนแทนที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พร้อมปรับจังหวะในสนาม แม้การเปลี่ยนตัวอาจไม่ได้ทำให้เกมดีขึ้นทันที แต่สิ่งที่เห็นก็คือกระบวนการที่กำลังก่อตัวขึ้น นักเตะใหม่อย่างฟลอเรนเวียตและอเล็กซานเดอร์อิซักต่างมีจังหวะสร้างโอกาสหนึ่งๆแล้ว สิ่งที่พวกเขาถูกซื้อมาก็เริ่มปรากฏผลลัพธ์ ถึงแม้ว่ายังไม่สวยงามทุกนาที แต่ 3 แต้มก็ยังอยู่ในมือพวกเขา ประเด็นที่ 4 คอเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาตัวเลือกแรกของอาร์เนส สล็อตฤดูกาลนี้คำว่าตำแหน่งตัวจริงดูไม่ตายตัวหลายตำแหน่ง แต่คอเนอร์แบรดลีย์ประกาศศักดาอย่างชัดเจน เขาต้องรับมือกับความกดดันของแจ็คกริลิชที่มีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เขาเลือกสวมโหมดนักฆ่าเยือกเย็น ไม่หลงอารมณ์ ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ แจ็คกริลิชเล่นได้อย่างโดดเด่น และหากไม่ใช่เพราะไลอันแกรฟเฟนเบิร์กฟอร์มเทพ เขาอาจคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ในเกมนี้ไปครอง แต่คอเนอร์แบรดลีย์กดดันเขาจนหมดพิษสง แม้ไม่มีพรีซีซั่นเต็มรูปแบบ แต่ต้องแย่งชิงตำแหน่งกับเจเรมี่ฟิมปงและโดมินิกโซบอสไลแต่ผลงานในเกมนี้ก็ยืนยันว่าหากต้องหยุดสตาร์ของคู่แข่งแบรดลีย์คือคำตอบของอาร์เนส สล็อตมาถึงประเด็นที่ 5 เกมเดือดที่แอนฟิลด์แอนฟิลด์ตึงเครียดกว่าปกติดาร์บี้แมตช์อาจเป็นเหตุผล แต่ยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ต้องปรับเสียงเชียร์ของเหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลยังคงดังเหมือนเดิม แต่เต็มไปด้วยความกังวล บางทีเพราะทีมยังมีปัญหาเรื่องการปิดเกมเมื่อขึ้นนำคู่แข่ง หรือเพราะมีนักเตะระดับโลกหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมหลายคนทำให้ความคาดหวังของเหล่าแฟนบอลสูงขึ้น แต่สนามแอนฟิลด์เคยเป็นที่ที่เสียงเชียร์จุดพลังให้กับนักเตะ ไม่ใช่รอให้นักเตะปลุกเสียงเชียร์ลิเวอร์พูลคือแชมป์เก่า และมีขุมกำลังที่ดีที่สุดทีมหนึ่งในเกาะอังกฤษ ความเชื่อจากอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์ต้องมาก่อนเสมอ แบบที่เคยเป็นมา ต่อไปผมจะพาแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของอาร์เน สล็อต อาร์เน สล็อตยอมรับว่าลูกทีมของเขาอาจจะอ่อนล้าทางร่างกายในช่วงท้ายของศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่เปิดบ้านเอาชนะคู่ปรับร่วมเมืองเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์2-1 แต่ย้ำว่าความมุ่งมั่นทางจิตใจยังคงไม่สั่นคลอน หลังจากเคยคว้าชัยด้วยประตูช่วงท้ายเกมมาถึง 5 นัดติดต่อกัน ครั้งนี้ที่แอนฟิลด์หงส์แดงลิเวอร์พูลต้องใช้สปิริตในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยการรักษาสกอร์ที่ยังขึ้นนำอยู่2-1 เอาไว้ให้ได้ หลังได้ประตูนำจากไลอันกาเฟนเบิร์ตและฮูโก เอกิติเก้ในครึ่งแรกก่อนที่อิลิซากานาเกจะยิงประตูตีตื้นให้กับเอเวอร์ตันในนาทีที่ 58 และทำให้เกมตึงเครียดจนเสียงนกหวีดหมดเวลาลง ช่วงท้ายเกมย่อมมีความกดดัน เราต้องใช้สภาพจิตใจในแบบที่ต่างจากหลายๆนัดที่ผ่านมาอาร์เนอร์ สล็อตกล่าว เราเดาได้อยู่แล้วว่านี่จะเป็นเกมที่ยาก ยิ่งถ้าคุณไม่ได้มีเวลาพักฟื้นเต็มที่ การลงเล่นเกมที่ 3 ในรอบไม่ถึงสัปดาห์กับคู่ปรับแบบนี้ ครึ่งหลังก็ย่อมหนักหน่วงเป็นธรรมดา คุณเห็นแล้วว่าพอเราสดเราเล่นฟุตบอลกันได้ดีแค่ไหน ดูจากครึ่งเวลาแรกสิ ครึ่งหลังมันยากขึ้นเพราะเอเวอร์ตันแน่นอน เราอาจหมดแรงไปบ้าง แต่ไม่เคยหมดใจ ผลงานของไรอันกาเฟนเบิร์ตยังคงร้อนแรง มิดฟิลด์ชาวดัตช์คว้ารางวัลแมนออฟเดอะแมตช์อีกครั้ง ยิงประตูแรกอย่างเหนือชั้น ก่อนที่จะแอสซิสต์ให้กับฮูโก้เอกิติเก้สำหรับนักเตะทุกคน คุณต้องมีทีมที่ช่วยให้คุณแสดงศักยภาพออกมา สล็อตพูดถึงลูกทีมทีมชาติเดียวกัน ไรอันชอบอยู่ในสปอตไลท์ ผมตั้งใจจะเปลี่ยนเขาหลังผ่านไป 60 นาที แต่พอเราโดนยิงก็ต้องทิ้งเขาเอาไว้ในสนามต่อ เขาทำได้ดีมาก ตอนนี้คนพูดถึงเพราะเขายิงประตูและจ่ายบอลสุดสวยให้กับฮูโก้เอกิติเก้ ทั้ง2ประตูเราบุกจากพื้นที่คล้ายกัน ครั้งแรกเป็นไลอัน ครั้งที่2เป็นฮูโก้เอกิติเก้ด้วยสปีดของพวกเขา ครึ่งแรกสนุกมาก ถึงแม้เราจะได้รับสัญญาณเตือนเล็กๆจากพวกเขาตอนก่อนพักครึ่งจากจังหวะที่เอเวอร์ตันมีโอกาสยิงตรงกรอบ อาร์เน สล็อตยังเสริมถึงสถานการณ์หลังทีมถูกตีไข่แตก สิ่งที่ยากเมื่อโดนไล่ตามมา 2-1 คือคุณเริ่มลังเล ปกติเราไม่ลังเลและเดินหน้าบุกต่อ แต่จริงๆแล้วเรามีโอกาสยิงลูก3มากกว่าเอเวอร์ตันจะยิงตีเสมอ ด้านเดวิดมอยนายใหญ่ของเอเวอร์ตันต้องพบสถิติไม่น่าจดจำเทียบสถิติของเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันที่คุมทีมมาเยือนแอนฟิลด์ 23 ครั้งโดยไม่ชนะ พร้อมยอมรับว่าฟอร์มในครึ่งเวลาแรกทำให้ลูกทีมของเขาต้องแบกภาระหนักเกินไป เราทำให้เกมยากด้วยฟอร์มครึ่งแรก เราไม่ทำมันมากพอลิเวอร์พูลจบสกอร์ได้เฉียบคม ประตูแรกเทคนิคเยี่ยม ครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้นตามที่หวัง แต่ผมผิดหวังกับการเริ่มเกม มันไม่ใช่แผนลิเวอร์พูลเพิ่งเล่นเกมที่ 3 ในรอบ 7 วัน เราน่าจะใช้โอกาสนั้นได้ ผมจะกลับไปดูว่าเราควรเริ่มเกมให้ดีกว่านี้หรือไม่ ครึ่งเวลาหลังเราเล่นได้เหนือกว่า เราเล่นเหมือนกับเอเวอร์ตันจริงๆ แต่เราทำให้ตัวเองต้องเจองานที่หนักเกินไป และนี่คือทั้งหมดของคลิปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2568 ครับ หลักๆแล้วเป็นควันหลงหลังเกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้ โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ 10,000 Subscribe กราบขอบพระคุณมากๆครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ